สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทุบรถเหล็กกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับผมจะมาทุบรถเหล็กกันนะครับ รถเหล็กนี้หมากัดพังไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาทุบกันนะครับ แต่มันไม่มีที่ตั้งต้องไปหาที่ตั้งกันก่อน แป๊บหนึ่ง เอาผงปลามาแล้วก็ไปตั้งกันวันนี้เราจะมาทุบรถกันนะครับ พอดีรถเหล็กหมากัดแล้วนะครับ ตั้งไว้ หมาตัวนั้นนะครับกัด นะเดี๋ยวเราจะมาทุบรถเหล็กกัน ในเมื่อว่ามันวิ่งไม่ได้ดูนะ เราจะต้องทุบนี่ผมทุบไปนิดนึงแล้วดูนะ ได้เหรอก็ I I U I E I O I E I U I E I R พังเลยนะครับ E I U I E I R ตู้นะครับรถคันนี้20 บาทเอง มันมีที่ห้างด้วยนะครับเหมือนแบบนี้นะครับแต่ว่าแพงพอสมควรเลย I E I U I R I E I A I A ตู้ไปพัก นี่ บุกเลยนะครับ รถตำรวจเก็บ I I U I E I R I U หักเลยนะครับ I E ขนาดเราไม่มีค้อนนะครับเราทุบได้นะครับนี่ โอเคเรามาดูชำแหละข้างในกันโอ้โห นี่จะมีอันนี้ด้วยนะครับเป็นสปริงอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามันมีอะไรไม่รู้นะครับเบ็ดนี่มันเหมือนสปริงนะครับเวลาชาติแล้วก็มันจะไปนะ นี่อะไรอ่ะเอ้ย สปริงชัดๆเลยอ่ะผู้ชม โอ้โห นี่นะครับไม่รู้อะไรนะครับผู้ชมเป็นสปริงนะครับ โอ้ยขาติดโอเคสปริง นี่นะครับ อ๋อนี่ล้อ ข้างนี้หลุดมาตุ๊กกันต่อ I I O I R E รถหลายเลย I E I O I R I E I I O I R I นี่ เป็นหลุดแล้วนะครับนี่ นี่นะครับรอไป นะครับเยอะๆตัวมันเนี่ย R ข้างล่างก็ยังมีอยู่ I I U นี่นะครับเป็นเหล็กนะครับ เนี่ย ชำแหละรถเหล็ก อันนี้ผมจะไม่เล่นแล้วนะครับ เป็นฟุงเลยนะครับ โอเคมาทำกันต่อเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ตรงปังปัง โอ้โห พื้นมันถลกเลยมาอีกด้านดีกว่านะครับ รู้สึกว่าโต๊ะพังนะครับไม่ใช่โต๊ะพังไม่ใช่นะไม่ใช่พัง ไม่ใช่โต๊ะพังนะครับเราต้องทุบลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะควรโต๊ะเรานะครับ ไอ เด้งเลย ไปเอามาก่อน ต้องมีอะไรลองๆนะครับ ตอนนี้เราไม่มีอะไรลองๆทำยังไงดี ดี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  ไอโอไออาร์ไอ ทำยังไงดี เอาอุปกรณ์นี้มาลองด้วย นี่นะครับทุบไอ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 อาร์ ตามคลิปอยู่ โอเคตามต่อไป I I I R I A I O รู้สึกว่ารถก็จะจับเละมาเป็นแบบนี้นะครับอี ทุบไม่หมดเลยอย่าให้เหลือ อุปกรณ์นี้ด้วย ไอ เอลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ การชำแหละรถเหล็กบ๊ายบาย